ดับ โอ้ยไฟแลบไฟแลบ มันนะครับผม เอาเด้
ตัวดีน่ะ คอยลุ้นกันนาทีเดียวจะติดไหม
สวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่สมศรีด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คันนี้ใส่ขุบอีนู้นใส่รีด
แขกลง
ถ้าถ้า
วันนี้
ถ้าดึงติดทีเดียวอ่ะ
อืมอืม
จะลอกเมียกันทีเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ แม่ลูกน้องสมคิดนะครับคนนี้แหม่
ตาติดทีเดียวจะลอง
จะเล่นเมียหัวหน้าซะแล้วโอ้โหไม่ไหวซะแล้วมา ลายจริงๆเอ้า
แล้ว
บึด
เล่นกันเฉย
รู้อยู่ถ้าคนอื่นไม่ได้นะเนี่ย
อุ้ย โอ้
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้จะไปเล่นเมียสมคิดซะแล้วมา ดึงดึงยังไม่ติดเลยเมื่อกี้เดี๋ยวนะแม่
เดินจะไม่ไหวอยู่แล้ว
เดินไม่ไหวแล้ว แม่
เชือกมันลื่นเนี่ย
อืม
ดูดิดูดิ
เอา
ไปส่งเนี่ยเขาเขินนะเซ่
หนึ่งสองสามเอ้า เอ้ย
หงายท้องเขาแล้ว
เอา แม่ ได้ข่าวว่า เขาเปลี่ยนล้อใหม่นะครับผมตัวของพี่สันเนี่ยเนาะเป็นตัวแรงของพี่สันเนี่ยตัวไอตัวที่อัพร้อยห้ามานะครับ ก็เอาล้อของสมคิดมาลองใส่ดูนะครับ เห็นสมคิดบอกว่าน่าจะวิ่งดี อันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ พี่สันให้ตามมาดูนะครับว่าจะวิ่งได้ อ่ะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรอดูกัน
ชุดติดเนี่ย รอขนาดนี้
ใบขาดใบขาด เออ อ๋อแหมนิ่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 ม
แม่ลงโหมดเถอะวะ ยังว่างยังไม่มียังไม่ได้
วงเท่าไหร่นะ วงเท่าไหร่เนี่ย
หมุนเลยไม่ได้เหรอไหน
เอาลองเลยลองไปสามหมุนก่อนดิ
อ๋อไอ้วงเท่าไหร่นะล้อเนี่ยยี่สิบเจ็ด ใบหก ยี่สิบเจ็ดใบหกนะครับ
ลองดูกำลังไปสามดิจะติดไหม
อ้าวเดี๋ยวให้พี่สันเจ้าของเครื่องนะครับ
เพราะว่ารู้ใจกัน
รู้ใจกันใช่ไหมพี่สมศรีเดี๋ยวให้พี่สมศรีหมุนก่อน
หนึ่งเก้าเก้าสอง
หนึ่งเก้าเก้าสอง
มาเดี๋ยวลนให้
โอ้ยมีของเล่นใหม่ด้วย
ลนลนแล้วก็หมุน
ล้นตูด ก็เล่นร้อนอ้าวอ้าวอ้าว เฮ็ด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  ติดแล้ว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 เป็นไง
อ๋อทีเดียว
อืมอืมอืม เดี๋ยวมา <laughs> ทีสองนะครับ
แล้วก็ลนลงไฟ
ไม่ติด
ตัวเดิมป่ะ
เราจะหมดแรง
สั่งไว้เชียนได้
มันใช้งานได้จริงปะเนี่ย แต่ก็แก๊สเผาแล้วอ่ะ
ฮะ
เอาเอาคุมเอาคุมไว้ใช่ไหม เอาสุบไว้เลยใช่ไหม
สุบ
คาไว้เลย
สุบอีกแล้วสุบ สุบ แหมสุบ
รู้รู้จะไหมสุบพีเอ
สุบ
สุบนี่คือ เฮ้ยเฮ้ยพี่สมจิตมีของเล่นใหม่นะครับ อ่ะ
ความลงไปเลยพี่
โอ้ติดแต่ละทีต้องมี
อ่า แป๊บเดียวติด
ดับอ่ะ
ดับ
แก๊สดับอ่ะ
กดดับ
อ่ะ
โอ้
ดับ
ดับดับดับ
ดับได้ไงอ่ะ
ดับ
แก๊สก็มีอยู่
อืม ไปแล้วเข้าไปแล้ว
มาทางไหนมันโน้นหน่อย เอาพี่เอามา
เอา
ลงบนลงหน่อยไปดองลงลงมาลึก
เฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้
ดับไปไง เฮ้ยน็อกควันน็อกน็อก เฮ้ยเฮ้ย
ดับ เฮ้ยไฟแลบไฟแลบ
อ๋อนี่เหรอ นี่เหรอ ไม่โคราช
ทำไมมันติดยากติดเย็นเหลือเกินนะครับ
ดับได้ไง
ดับแล้ว
น็อก
โอ้โห
ไม่ร้อน
ควัน
ตัวดับเลย
โอ้ยควันมันไม่เยอะจังเอ้า
ไก่หัวเชื้อ ไก่หัวเชื้อ
โอ้ควันนะครับผม โอ้
เครื่องยังไม่ร้อน เอาอะไรนี่แหละ
ฮะ เดินเบาได้แค่นี้โอ้โห ใช้งานได้จริงปะเนี่ย ฮะใช้งานได้จริงปะเนี่ย โอ้โห
เดินเบาได้แค่นี้
โอ้โห เอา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  อะไรอ่ะ
ฝาถัง
หายเลย
บอกแล้ว
ฝาถัง
ได้ฝาถังอาทีอ่ะ
แล้วไปไหนล่ะ
ล่วงตรงนั้นน่ะ
อ้าว ไม่ใช่ล้อนกนะแต่นี่เป็นล้อ วงยี่สิบเจ็ด ใบหกนะครับ ก็ที่ว่าร้องหนก่อนนู้นมันเป็นล้อนกนะครับวงสามสิบ ใบห้าอันนี้เป็นวงยี่สิบเจ็ดใบหกนะครับ เป็นล้อของสมคิดนะ อันนี้ไม่ได้มาลองนะมาย่ำนาเลยจริงๆแต่วันนั้นมาลองนะครับ แหมเจ้าของลงไปยืนคุมงานเองนะครับพี่สมศรี ก็เนี่ยนะครับเปลี่ยนใบล้อมาใหม่นั้นก็เห็นผลนะครับผม แต่ส่วนตัวผมชอบอ่าวงสามสิบ ใบห้าของนกมากกว่านะครับ ผมถือว่ามันขับสบายดีนะครับไม่กระแทกแล้วก็ มันก็ยังมีล้อฟรีทิ้งไปบ้างนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะครับ พี่สันขับเองไม่น่าจะเอาอยู่นะครับเนี่ย อ่าก็นี่นะครับผมเอาล้อใหม่นะมาลองเปลี่ยนดูสำหรับใส่ล้อนกนะครับก็ ใครที่เคยดูคลิปก่อนนะครับที่ว่าใส่ล้อนก มันก็อันนี้ใบหน้าหกครับมันก็จะวิ่งดีกว่าเก่าขึ้นมา แต่ถ้าเป็นผมนะผมส่วนตัวผมเองผมใช้ ล้อนกนะครับวงสามสิบไปห้ามากกว่านะครับ ผมไม่ค่อยชอบนะ อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะครับ ผมว่า ล้อนกวงสามสิบ ขับมันกว่านะครับ มันไม่กระแทกฮะขันนิ่มกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ละอู่ทำมาเนาะสำหรับวง วงใบหกนะครับ ก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ